มาติดแอร์ ติดแอร์ซัมซุง มีเทปพันสายป่ะ
อยู่ในถุงก็มี
เดี๋ยว
ถุงไอ้ซื้อของอะ
อ๋อ ไปไป เราหาของ หาของ มีสมุน แอร์ มิตซู เรากำลังจะต่อ เดินไฟเสร็จแล้ว ติดรีโมท แอร์ติดเสร็จแล้ว นายช่างสุดหล่อกำลังเข้าระบบ ขันแน่นๆ ฟิกๆ ครับ อย่าให้แฟร์แตก <laughs> โอ้ หัวกะโหลกมันคนละสีเว้ย
ช่างมัน
เออ รู้แบบนี้ก็ไปขอกับไอ้นั่นตัวนี้ ของเก่ามันน่ะ เอาฉีกนะ
ฉีกนะ เอาไหม
ทำการแวคคัมเสร็จละ Vacuum vacuum welcome to vacuum ตอนนี้เกจลดลงมา ทำเป็นสุญญากาศ ขึ้นไหมครับน้ำยา รั่วไหมครับ แวกอย่างดีไม่รั่ว เปิดแล้วป่ะ เทสระบบ เอาออกเลยเหรอ ไม่นั่นเหรอ ไม่ดูน้ำยา โอ้ เอาเลยตีใส่กาวน่ะ
ท่อมันนี่
เปิดเดินเครื่อง เปิดเดินเครื่องแล้ว เอาแล้วครับผม บนทำงาน เครื่องทำงาน มิตซูบิชิสลิม ติด เราเสร็จแล้ว ดำเนินงานเสร็จแล้ว ยังเลยยาย เดี๋ยวผมถอดให้ มันมาจากบ้านหลังไม้มันบ่
ค่ะ มาจากบ้านหลังเฮานี่แหละค่ะ
เรียบร้อย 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 เดี๋ยว เรียบร้อยแล้ว ช่างเอกวิดีโอ เราเดินเครื่องเรียบร้อย ไปเดินทาง
เองค่ะ
เดินทางต่อ
บ้านหลังใหม่ยังไม่เฮ็ดแล้วอยู่
บอก โอ้ ไม่หลายคน ลูกหลายคนบ่แม่
ฮะ
คนบอกคนละหลังเลยบ่
คนละหลังเลยค่ะ
กี่คนเนี่ยแม่
ลูกสาวสองคน แต่บ่มีผัวจักคน
เอามาอยู่นี่
คนละหนึ่ง เขามีผู้ใหม่ก็เลยไปหากัน
<laughs>
อันนั้นบ้านของไส้ลา
อันนั้นบ่
ค่ะ
โอ้ แบ่งกันเลยบันบอลน่ะ
แบ่งกันแล้ว
โอ้ย นี่แล้วนี่แหละครับผม
อันนี้เป็น
อาสม
ค่ะ ก็บ่มีคนอยู่ค่ะ
โอ้
แต่เสียงอยู่
เสีย โอ้ ครับผมแม่ อยากทุกเงินถอยมาแล้ว กำลังจะไปที่ใหม่อีกที่หนึ่ง นี่กระปาเข้าเกือบ 5 โมงแล้ว โอ้ จะเสร็จกี่โมงวันนี้เรา